นิทานอีสปเรื่อง กวางกับเสือ กวางตัวหนึ่งหนีการตามล่าของนายพราน กระโจนเผ่นหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต มันรู้สึกเหนื่อยล้าและตื่นตระหนกจนต้องหาที่หลบภัยอย่างเร่งด่วน เมื่อพบถ้ำแห่งหนึ่ง ก็รีบเข้าไปซ่อนตัวโดยไม่ทันได้สำรวจให้ดีเสียก่อน ภายในถ้ำอันมืดมิด เสือตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ มันได้ยินเสียงฝีเท้าของกวางก็ตื่นขึ้นมาอย่างฉับพลัน เสือโคร่งจ้องมองกวางที่เดินเข้ามาอย่างระแวดระวัง กวางหอบหายใจหนักด้วยความกลัวและเหนื่อยล้า เสือโคร่งแสยะยิ้ม แยกเขี้ยวพลางคิดในใจว่า โอ้โห วันนี้โชคดีจริงๆ จู่ๆก็มีเหยื่อมาให้ขย้ำกินถึงที่ กวางเพิ่งรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติ มันมองไปรอบๆ แล้วพบดวงตาคมกริบของเสือโคร่งจ้องมาที่มัน กวางสะดุ้งเฮือก ถอยหลังไปเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยเสียงสั่นเครือ ท่านเสือ ได้โปรดเมตตาข้าด้วยเถิด ข้ากำลังหนีนายพรานมา หากท่านปล่อยข้าไป ข้าจะไม่มีวันลืมพระคุณของท่านเลย เสือโคร่งหัวเราะเบาๆ พลางเลียริมฝีปาก ฮึ่มๆ เจ้าช่างโชคร้ายยิ่งนัก กำลังหนีจากนายพราน แต่กลับเข้ามาในถ้ำของข้า โดยไม่ดูให้ดีเสียก่อน นี่ไม่ต่างอะไรกับกระโดดเข้าปากเสือเลยนะ กวางตัวสั่นเทา พยายามถอยหลังไปอีก แต่ท่านเองก็อาจจะตกอยู่ในอันตรายเหมือนกัน หากนายพรานตามเข้ามาถึงที่นี่ พวกเขาอาจจะพบถ้ำของท่าน และนั่นอาจนำภัยมาสู่ท่านได้ เสือโคร่งครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะหัวเราะ เจ้าพยายามใช้คำพูดเพื่อเอาตัวรอดสินะ แต่น่าเสียดายที่ข้าหิวเกินกว่าจะปล่อยเจ้าไปได้ แล้วเสือโคร่งก็กระโจนเข้าตะปบกวางโชคร้ายอย่างรวดเร็ว กวางไม่มีโอกาสแม้แต่จะวิ่งหนี มันกลายเป็นอาหารของเสือไปอย่างง่ายดาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงมีสติพิจารณาให้รอบคอบก่อนเสมอ มิฉะนั้นอาจตกอยู่ในอันตรายโดยไม่ทันตั้งตัว หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องmamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ